มาครับ เฮ้ยออเดอร์เต็มเลยไม่ทำอ่ะเฮ้ย ดูที่ออเดอร์ไม่ขึ้นนะถามเขาดิทั้งสองโต๊ะที่มาใหม่เนี่ย ข้าวผัดกะเพราแห้งกว่านี้ได้ไหม
ได้
หมูกรอบไหม้ไปหน่อยไหมเลยป้ายไหม
ใช่มัน
มีกลิ่นไหม้ๆนิดนึงใช่ไหมกะเพราดูดิ ปกติผัดอย่างงี้เหรอ
ไม่ใช่มันแค่วันนี้
ฮะ สวัสดีครับกุ๊กขี้เมาวันนี้มา QC ร้านตัวเองหลังจากโดน complain อย่างหนักหน่วงในช่วงที่เปิดร้านแรกๆนะวันนี้จะแอบ QC แต่ถ้าเกิดผมเดินไปเองเป็นไง
รู้ดิรู้ตัว
เขาก็รู้ครัวก็สั่นหมดก็ตั้งใจทำวันนี้ครับผมสวัสดีครับ เปิดตัวครับผม พี่ชายผมเองครับพี่ตี้นะครับผมเป็นคนที่ทำให้ผมมีวันนี้
ลุงเรืองเจริญมีความรู้
มี กรดยูริกสุราเรื้อรังความดันเบาหวาน
เติบโตไปด้วยกัน
คนสอนผมกินเหล้านะครับแต่ก็ดื่มกันอยู่ตลอดนะครับผมอ่ะวันนี้พี่ตี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวนะ
อะ
กูได้ประโยชน์อะไรจากการแนะนำอย่างนี้
คนที่สอนกุ๊กขี้เมากินเหล้าเลยนะ
อ๋อขายเสื้อผ้าไหมขายเสื้อผ้าไหม ซึ่งคนอื่นเขาสรรเสริญมึงเหรอเรื่องนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันอ๋อเสื้อผ้าเดี๋ยวค่อย tie-in ทำงานก่อนเดี๋ยวให้ tie-in นะโอเค
อามิ ใช่ ได้ถูกต้อง ได้เลยจะได้คุ้มหน่อย
โอเค <laughs> พี่ตี้วันนี้ก็คือจะเป็นหน้าม้าของเราเข้าไปสั่งเพราะว่าเด็กผมไม่รู้จักพี่ตี้แน่นอนเข้าไปสั่งเมนูฮิตทั้งหมดเลยแล้วพอได้ปุ๊บผมจะเดินเข้าไปชิมแล้วพูดความจริงได้เลยว่าตอนนี้หลังจากที่ผมปรับปรุงหลังจากได้ complain มาเนี่ยจะดีขึ้นหรือเหมือนเดิม
อันนี้พี่พูดตรงๆได้ไหม
ได้
กินพูดตรงๆได้เลยพูดเองนะ และเหล้าเบียร์ไม่อั้นวันนี้ยังมีอยู่ไหมถ้าพูดตรงๆ
เป็นค่านั่นเลยเป็นค่าที่ค่าใช้จ่ายวันนี้เลยเหล้าเบียร์ไม่อั้น
มีแรงแล้วมีแรงแล้ว
ได้ แล้วมีแรงแล้ว
พุดฮึดเลย
เห็นป่ะเขาติดเหล้าตามที่เราคุยกันนะ
จดไว้แล้ว
โอเคประมาณสัก8 เมนูประมาณแล้วเดี๋ยวกินอะไรเพิ่มค่อยว่ากันนะ
แต่ว่าเข้าไปถือกล้องนี่เด็กเขาไม่ว่าเด็กเสิร์ฟไม่ว่า
ไม่ผมว่าอย่างนี้เข้าไปปุ๊บอ่ะพี่ค่อยไปวางกล้องเนียนๆอ่ะ
ต้องซ่อนไหม
เป็นต้องซ่อนก็คือบอกว่าพี่ขอถ่าย vlog หน่อยนะบอกเขาแค่นี้เขาให้อยู่แล้วเขาก็เหมือนว่ามันเดี๋ยวนี้ TikToker มันเยอะไง
แต่เขารู้จักพี่อยู่แล้ว
ไม่รู้จัก
ตี๋อ้วนชวนหิว
คล้ายๆแต่พี่ผอมลงเยอะเดี๋ยวนี้
ชมพี่
เกาหายยัง
หายละข้างนี้ แมงลามอีกข้าง
<laughs> อ้าวไปดีกว่านะแล้วเดี๋ยวเราตามไปเดี๋ยวพี่พออาหารมาครบปุ๊บพี่กิ้งหาผม
เหล้าเบียร์สั่งได้เลยไหม
ผมอยู่ บรรทัดทองคาเฟ่สั่งได้เลย
เหล้าเบียร์เดี๋ยวโอเค
โอเคนะเราเดี๋ยวเรากิ้งหาผมนะ
ได้
โอเคครับไปลุย
งานฟรีบีมันเสียเงิน ต้องสั่งอาหารครับ
สแกนสั่ง
อ๋อได้ครับ
เดี๋ยวครับ
QR code
รอ QR สักครู่นะครับ
อ๋อได้ครับ นี่ต้องรอทำไมนะ สแกนสั่งอ๋อ อ๋อนึกว่าเป็นสั่งอ๋อต้องสแกนสั่ง
ใช่ครับสแกนสั่ง
อ๋อ แต่ผมมี list มา ที่ต้องสั่ง แต่ว่าอามันคลิปว่ามาเลย มาเลย
อันนี้เราต้องถ่ายอะไรก่อนไหมคะ
มาดูกันครับว่าจะ QC เป็นยังไงครับ อ้าวเย็นหมดแล้วไม่กินอ่ะ
ทำตามบีฟไหม
ไม่ใช่ก็ต้องกินก่อนเย็นหมดแล้ว
พร้อมกัน
มาครับ QC เลยครับจะดูจากหน้าตาในกะเพราโดนด่าแน่หนึ่งเลย
ทำไมอ่ะปกติไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
มันไม่แห้งอ่ะโป้งหัวกะเพราอย่างนี้ไม่ได้มาตรฐานนะ
เดี๋ยวทิ้งไหมอีกครึ่งชั่วโมงก็แห้งมั้ง
อะไรนะ
อีกครึ่งทิ้งครึ่งชั่วโมงแห้ง
ลองชิมก่อนลองชิมก่อนลองชิมก่อน เป็นไงครับเป็นไงครับ
กะเพราอ่ะ
กะเพรา
อร่อย
พี่ตี้เคยกินเปล่าวะ นี่ไอติมที่มันเป็น OG ป่ะ
ไม่มาไม่เคยทำเลย
ลองดูหลุด QC นะสีสันก็ไม่ได้นะโดนกูว่ามึงโดนในครัวมึงโดนกูแน่ ไม่เหมือนอ่ะ คืออย่างนี้แห้งได้กว่านี้อีกเยอะเลยแต่รสชาติอ่ะไม่ทิ้งกันหมายถึงว่ารสชาติมัน ถ้ามันข้นกว่านี้มันก็เข้มกว่านี้ไง โดนอันนั้นหนึ่งนะ ถือว่ามา QC นะครับผม มาแต่ปลาหมึกนี่ชื่อดัง
อันนี้กินไปเรื่อยๆได้เลยใช่ไหม
กินได้เลยครับเชิญได้เลยครับผม
ได้ครับ
วันนี้เราอยู่กับนี่ครับผมพี่ๆที่เป็นเจ้าของโรงงานผลิตน้ำดื่มให้กับเรานะครับผมก็คือ MKL ครับผม
สวัสดีครับ
ไปดูได้ที่คลิปนี้ครับปิ๊งสวัสดีครับกุ๊กขี้เมาครับวันนี้มาผลิตน้ำดื่มยี่ห้อกุ๊กขี้เมาไม่เพราะคลิปนี้น่าจะลงหลังอยู่แล้วไงมาดูปลาหมึกนะแต่ปลาหมึกนี้ดูท่าจะโอเคเพราะว่าไงกรอบนะกรอบอยู่ ซอสไข่เค็มเคลือบดีอยู่ไปครับ เฉียบ ก็อร่อยเลย
โอ้ยเหมือนเป็นร้านคนอื่น
อันนี้อร่อยจริงยอมใจเลยลองกินครับนี่ครับของชื่อเมนูที่มีปัญหาบ่อยที่สุดเกี่ยมบ๊วยหมูสับมาดูเป็นไงครับ
อันนี้คืออะไรนะนี่คืออะไร
ปลาหมึกกรอบผัดไข่เค็มครับ ปัญหาเยอะที่สุดครับโดนคอมเพลนเยอะที่สุดมาลองดูเป็นไง
ขอปลาหมึกเลยนะครับ
ผ่านฉลุยอร่อยจริงยอมรับสดชื่นอ่ะเอางี้ดีกว่า เกี่ยมบ๊วยคือที่สุด
ครับร้านคุณเหรอหรือ
เอาเป็นว่าต้นๆในซอยนี้เลยเอางี้ดีกว่า
ตอนนี้นับจากไหน
หน้าร้านถึงหลังร้าน <laughs> โอ้โห
ไม่น่าคุย เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยมากเลย
นี่อร่อยไหมมาแล้วก็อันที่ปรับสูตรบ่อยที่สุดเหมือนกันยำเส้นเล็กทะเล ปลาร้าโบราณยาวปะยาวไปปะ
ไอ้เฮียชื่อเลยเนื้อเพลงนะ
<laughs> เอาพี่เป็นไงอร่อยไหม
เฮ้ยอร่อย แต่ยังไม่เข้าใจว่านี่เวลาคุยต้องมองกล้องไหมหรือมองมึง
มองได้หมดครับพี่จะมองฟ้ามองอะไรก็ได้แล้วแต่พี่
มองอย่างเงี้ย ไอ้เป้อันไหนอร่อยสุดวะ
ใช่ ปวดหัวป่ะ
ไอ้เฮียเวียนหัว
อ่ะแล้วกะเพราเป็นไงทำไมนะ
อร่อยหมายถึงมันอร่อยกว่านี้เหรอจริงๆนี่อร่อยเลยอร่อยนะ
ปกติมันจะแห้งกว่านี้แล้วก็งวดกว่านี้กลิ่นของความครัสเนี่ยตัวเนื้อจะมีความกรอบๆ
คาดคืออะไรวะ
เพราะว่า ครัสคือความกรอบที่เกิดจากผิวของเนื้อไปนาบกระทะ
อ่า
งงดิ
งงดิ
ทำเสื้อดีแล้ว
งงหน้าคัดแล้ว
<laughs> อ่ะพี่ลองเกี่ยมบ๊วยของผมไม่เป็นลองใครอ่ะลองนี่เส้นเล็กนะเส้นเล็กจะคือทิ้งไว้นานมันก็จะเป็นประมาณนี้เพราะว่าเส้นเราเหนียวนุ่มเหนียวไปไหม
ได้ครับได้
<laughs> อ่ะมาดูยำนะยำปลาร้านัว
ลองชิมดู
จริงๆอันนี้อร่อยมากเลย
เกือบ อร่อยอ่ะ เค็มเฮ้ย ยำเส้นเล็กผ่านนะครับไข่ขยี้เนี่ยถามผมนะเป็นเมนูที่พลาดยากแต่เราก็ต้อง QC ว่า texture มันสุกไปหรือเปล่าถ้าดูจากตาผมรู้สึกว่าสุกไปนิดนึง
แต่ปกติอะ
แต่ลองชิมก่อน
ร้านอื่นอะไข่ขยี้แล้วมีอย่างอื่นอะมันมักจะมัน
ที่นี่
มันกว่าอีก
มันกว่าลองดูไข่ขยี้
ลิ้นเลื่อมหมดเลย
รสชาติดีสุกไปนิดเดียวไม่กดกันหมูกรอบทำเองทุกวันนะครับ ขอชิมหนึ่งคำถ้ามันเยอะเกินโดนด่าถ้าหนังไม่กรอบโดนด่ามาดูจากเนื้อเป็นไงมันไม่เยอะนะมาดูหนังทีนี้ เรื่องอะไรว่าแล้วต้องเล่นฮุกง่ายๆเล่นแน่นอน
อันนี้จุดขายช่องเลย
<laughs>
แต่พี่สงสัย
เรื่อง
อร่อยขนาดนี้ ทำไมต้องจ้างหน้าม้าอีกวะ
ไม่ได้จ้างนี่เขาคนจริง
อันนี้คนจริงเหรอ
คนจริงไม่ใช่ หุ่นยนต์ไม่ใช่ตุ๊กตา
พวกหูชี้พึ่งอะไร
โอ้โห ดูครับดูว่าเป็นไง เฮ้ยไหม้ปะ ได้กลิ่นไหม้ปะพี่ลองชิมหน่อยครับ ได้กลิ่นไหม้ไหมครับพี่ลองชิมหมูกรอบครับ
ไม่นี่หมายถึงไม่อะไรครับ
หมายถึงว่ากลิ่นไหม้ของหนังหมู
อ๋อโอเค
ประกอบ อาจจะเลยป้ายไปนิดหนึ่งโดยรวมนะเกิน 70-80% โอเคแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ complain หนักเลยก็คือเรื่องของกะเพราเนี่ยไม่แห้งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ temperature ของไข่รู้สึกว่า ขยี้หมายถึงว่าเป็นละเลือดได้อีกเข้ามาในครัวเลยมา ครับเฮ้ยออเดอร์เต็มเลยไม่ทำอ่ะเฮ้ย ดูที่ออเดอร์ไม่ขึ้นนะถามเขาดิทั้งสองโต๊ะที่มาใหม่เนี่ย ถ้าผัดกะเพราแห้งกว่านี้ได้ไหม
ได้
หยิบกะเพราให้พี่หน่อยไปหยิบกะเพราตัวนั้นมาหน่อยหมูกรอบไหม้ไปหน่อยไหมเลยป้ายไหม
ใช่มันเป็นบาง
มีกลิ่นไหม้ๆนิดนึงใช่ไหมกะเพราดูดิ ปกติผัดอย่างงี้เหรอ
ไม่ใช่มันแค่วันนี้
ฮะ
ใช่ไหม
complain มาเต็มไปหมดก็บอกว่ามันไม่เหมือนที่นู่นไง ถูกป่ะแห้งกว่านี้ได้ใช่ไหม
ใช่
ได้ใช่ป่ะต้องได้ไม่ได้ไม่ได้ไงไข่ขยี้สุกเกินไปนิดนึงแต่ไม่ใช่ว่าอีกทีนึงไปดิบเลยไม่ได้นะเข้าใจฮะเก็บไว้อร่อย ชอบเลยไม่ต้องเปลี่ยนนะอันนี้ระวังเลยป้ายไปหน่อย อันนี้คาดหวังนะโอเคไหม เรียบร้อยครับสำหรับสาขานี้
แมนยูทั้งร้านเลยนี่หว่า
ฮะ
แมนยูทุกคนเลยนี่หว่า
อยู่ตรงนั้นเลย ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเจอที่สาขานวลจันทร์ซึ่งเป็นต้นตำรับมีปัญหาเหมือนกันไปครับ มาครับหลังจากที่เราไปเขาเรียกว่า QC นะก็คือตรวจสอบคุณภาพอาหารที่บรรทัดทองนะครับวันนี้ก็ถึงคิวของสาขาที่มีปัญหาเยอะเลยแหละใช่ไหมเริ่มมีคอมเมนต์ว่า อาหารไม่เหมือนเดิม หวานขึ้น อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะ มาดูกันว่าจะรอดไหมครับอันนี้ผมบอกก่อนนะผมให้มีคนทีมงานเพื่อนน่ะมาสั่งไว้ก่อนแล้วเด็กไม่เห็นผมเลยก็คือไม่มีการเตรียมอ่ะคือเหมือนลูกค้าสั่งจริงๆเลยดูว่าจะเป็นไงนะงานนี้ด่าแม่งให้กาดเลยนะมาแล้วครับตอนนี้เราก็สั่งไปเมนูที่พูดอย่างนี้นะเราก็ต้อง QC เมนูที่เราฮิตแล้วเราก็ขายดีที่สุดนะเริ่มต้นด้วยกะเพราอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมให้เพื่อนผมเนี่ยสั่งไว้ก่อนโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าผมมานะตอนนี้โลกกันทั้งร้านแล้วผมบอกเลย ลงกันทั้งร้านแล้วแต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้คือผมก่อนออกมาเนี่ย5 นาทีให้สั่งตอนนี้ยังร้อนอยู่นะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยมาชิมตอนไม่ร้อนแล้วมา QC ไม่ใช่นะอ่ะเริ่มต้นด้วยกะเพราเลยคุณภาพของผมอ่ะสีเนี่ยอันนี้สีนะ สีไม่ผ่านละหนึ่งเลยถูกไหมปกติสีผมจะเข้มกว่านี้เยอะถูกป่ะสองแต่ความแห้งโอเคพอได้ นะความแห้งถือว่าผ่านถือว่าคั่วอย่างสมบูรณ์ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องรสชาตินะ texture นะ ว่าเป็นยังไงนะ กระเพราเนื้อสับโบราณซึ่งเป็นเมนูที่บอกว่าเมนูประจำตัวเมนูแจ้งเกิดผมเลยอ่ะผม train กับมือทุกคนนะเด็กๆเนี่ย ไม่ผ่าน
เป็นไง
อย่างแรง
ทำไม
รสชาติเนี่ยไม่เพี้ยน texture เพี้ยน
มันไม่แห้งเหรอหรือไง
ไม่แห้งมากหนึ่งสองคือไม่มีความหอมกระทะเลย
หรือยัง
รู้สึกว่าเป็นกะเพราเหมือนแบบทั่วไปอ่ะใช้คำนี้เลย
ตามสั่งทั่วไป
ตามสั่งทั่วไป
อืม แต่กลิ่นขึ้นนะแต่ไม่แห้ง
แล้วก็รสชาติเนี่ยติดหวานนิดนึง
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาตีซอสปกติผมใช้ซอสกะเพราไงอันนี้คือไม่ผ่านละเดี๋ยวผมจะปรับปรุงนะอันนี้ผมบอกก่อนเลยนะว่านี่เรียวๆนะคือไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะอันนี้คือไม่ได้เรื่องเลยสำหรับผมก็สมมติว่าช่วงพีเรียดนี้นะเดือนนี้ก็คือเดือนนี้เดือนอะไร
เมษา
เมษาหรืออาจจะตั้งแต่กุมภานะที่ผมไม่ได้มาตรวจนะกะเพราที่นี่ก็คือไม่ได้เรื่องนะผมขอโทษลูกค้าทุกท่านด้วยถามว่ามันอร่อยไหมเนี่ยมันไม่ใช่ว่ากินไม่ได้ แต่ texture เนี่ยไม่ใช่แบบคุณภาพผม
แต่ อ่า คือ drop ลงมาหน่อยนึงแต่ไม่ได้แย่
drop ลงมาหน่อยรสชาติเหมือนเดิม
อืม
ก็คือไม่ผ่านมาตรฐานกุ๊กขี้เมา
ไม่ผ่านคือแห้งแบบ
อืม
ไม่แห้งพอ
แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่แบบเออไม่อร่อยขนาดนั้นก็ยังอร่อยอยู่อืม
ได้แต่อย่าเป็นอย่างนี้โดนเดี๋ยวผมจะเรียกคนมาด่านะมาดูหมูกรอบนะหมูกรอบตอนนี้ผมให้ดูเวลาจริงๆนะ3 ทุ่ม 3 ทุ่มผมพูด
สั่งกี่โมง
ฮะ
สั่งเมื่อกี้ป่ะ15 ทีแล้วป่ะ
สั่งเมื่อกี้ไม่แต่ผมพูดตลอดเพราะมันเคยมีปัญหา
อืม
5 โมงเนี่ยให้ทอดล็อตหนึ่งผมบอกนะแล้ว2 ทุ่มให้ทอดอีกล็อตหนึ่งเข้าใจฮะบางทีเมื่อก่อนเนี่ยทอดล็อตใหญ่เลยใช่ไหมคุณงงไหมคุณไม่งงฮะทอดล็อตใหญ่เลยปุ๊บพอถึงเวลา3 ทุ่มแม่งนุ่มคุณเข้าใจใช่ไหมเพราะนั้นผมจะให้แบ่งทอด2 รอบไม่งั้นเนี่ยหมูกรอบถ้าตั้งแต่5 โมงเนี่ยไม่มีทางที่จะกรอบได้เลยแต่อันนี้ถ้าเกิดตามที่ผมวางไว้ก็คือต้องทอดใหม่ตอน2 ทุ่ม โอเค
เป็นไงอันนี้ผ่านไหม
<laughs> นี่อร่อย <laughs> อันนี้อร่อยเลย
อ่ะลองด้วยอ่ะ
นี่โอเคเลยนี่ผ่านมาตรฐานฉลุยครับ
อืม
เนื้อนุ่มหนังกรอบ
อืมเป๊ะ
แล้วก็มีผงพริกเกลือโรยโอเค ผ่านหมูกรอบพริกเกลือผ่าน ปลาหมึกผัดไข่เค็มคุณภาพผมเลยนะต้องกรอบซอสต้องไม่เหนียวเกินไปต้องเคลือบพอดีพอดีถ้าดูด้วยตาตอนนี้ผ่านนะครับเพราะว่ายังกรอบอยู่แล้วก็ซอสเนี่ยไม่ได้แบบเขาเรียกว่าซอสไม่ได้แบบเลอะเคลอะเกินไปนะ มาลองดู ประมาณนี้ฮะนี่คั่วตับมานะครับคั่วตับนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ บางกรณี เพราะว่ามันมีเหนียวบ้างแต่บางทีมันเป็นที่ซัพพลายเออร์นะ มาดูตัวของปลาหมึกก่อนนะรูปร่างหน้าตาโอเคผ่านมาตรฐาน ว่าไม่ได้จริง อันนี้ผ่านอร่อย เดี๋ยวผมจะเรียก2คนก็คือ1ผู้จัดการ2คือหัวหน้าครัวมาด่าไม่ใช่มาด่าหรอกจะมาให้ดู
มาพูดคุยกันมาพูดคุยกัน
ว่าไงรู้ไหม ว่าแบบนี้ไม่ผ่านต้องตีคืนเท่านั้นซุปเปอร์เนื้อตุ๋นโดน complain เรื่องอะไร1ก็คือมะนาวปลอมหรือเปล่าถ้า complain แบบนี้นะครับปลอมแท้นะครับ <laughs> แต่ว่าตบมะนาวจริงพูดเล่นผมไม่ใช้มะนาวปลอมนะผมใช้มะนาวแท้คั้นสดแช่ฟิตมันไม่เหมือนมะนาวปลอมนะคุณต้องห้ามงงแต่ผมบีบมะนาวแท้ลงด้วยแล้วก็บอกว่าอะไรนะหอมใหญ่เยอะเกินเอ้ยหอมแขกเยอะเกินหอมทอดอ่ะ
จะเป็นไง
หอมเจียวหอมเจียว
ถามผมนะ หอมเจียวก็เยอะเกินไปจริงๆอย่างเงี้ยเห็นปะ
อืมเพราะมันอืดเนาะ
ถามผมถ้ากินเลยก็อร่อยแต่บางทีทิ้งไว้มันทำให้อืดไม่อร่อยนะอ่ะ
น้ำมันหาย
งั้นเรามาลองดู กินชิ้นเดียวพอนะกินเพิ่งกินข้าวมาเลยเนี่ย อ่ะลองดูนะ แต่ความไวของอาหารสำหรับผมก็ถือว่าไม่ไวมากเพราะคนเยอะนะแต่ก็ไม่ได้ช้าจนน่าเกลียดคุณสามกี่นาทีได้
เฮ้ยก็โอเค
15 น้ำซุปนะเปรี้ยว เปรี้ยวเค็มเผ็ดโอเคเลยเนื้อตุ๋นมาดู มีนิดเดียวก็คือหอมเจียวเยอะไปหน่อยแค่นั้น
ที่เหลือเป๊ะนะ
ทางให้ดีผมจะสั่งให้แยกง่ายกว่าแล้วแต่ลูกค้าจะใส่ไม่ใส่ชัวร์กว่า
อืม
รสชาติเป๊ะ เยี่ยมเลยไข่ขยี้เนี่ยสิ่งที่ผม concern ก็คือเรื่องความสุก ดิบเกินไปก็ไม่ได้นะสุกเกินไปก็เป็นก้อนใช่ไหมแต่นี่ดูด้วยตานะ
นี่เหมือนจะ perfect นะ
perfect อันนี้ผมไม่ได้คือคนเนี่ยไม่รู้นะว่าผมมานะผมบอกก่อนนะนี่คือ QC ของจริงครับมาดู ลองดูครับ เป๊ะมากตอนนี้ที่แบบหนักๆสุดคือกะเพราอันเดียวนะพูดถึงนะตั้งแต่เริ่มนะ
อืม
ตรงนั้นโอเค
คราวก่อนก็กะเพราป่ะที่ว่าทองอ่ะ
ได้เหมือนกันเลย
อืม
จะว่ามักง่ายก็ไม่ได้บางทีเนี่ยมันรีบๆไงเข้าใจฮะ
อืม
กลัวจะช้ากลัวจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็พูดเสมอว่าลูกค้าเนี่ยรอมาตั้งแต่ต้นเนี่ยรออีกนิดรอได้อยู่แล้วนะเพราะเขาเสียเงินแล้วถูกปะ
ใช่
จะมาช่วยๆอย่างเงี้ยไม่ได้มาดูเนื้อโคตรตับ ดู temperature ครับสวยมากนะสำหรับผมนะ
อืมอืม
อันนี้คือชมพูทั้งอันนี่คือสวยนะ
นี่ perfect ย่างดี
perfect มากนะแต่ crust ไม่มีไม่เป็นไรที่นี่ผมไม่เน้น crust นะเพราะว่าอุปกรณ์มันไม่อำนวยให้ขึ้น crust ของเนื้อได้นะแต่ส่วนใหญ่อันนี้จะดู complain เรื่องเหนียวซึ่งผมก็พูดเลยว่ามันเป็นที่ซัพพลายเออร์แหละไม่เกี่ยวกับที่ร้านทำละแต่ก็มีบ้างประมาณสักแบบ 20% ของ 100% อะไรเงี้ยก็จะมีปนๆบ้างนะ เนื้ออร่อยที่ <laughs> ถูกป่ะ
perfect อันนี้
นี่อร่อยเลย
ย่างกำลังดี
อร่อยแบบอร่อยจัดอะรสชาติทุกอย่างเป๊ะอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะที่ใช้คำวันนี้เปลี่ยนสูตรเยอะเปลี่ยนสูตรบ่อยกว่าจะนิ่งเนี่ยเคยซิ่งมาก่อนอะไรอะ <laughs> ก็คือเปลี่ยนสูตรจน until นะแล้วตอนนี้มาเช็คหน่อยว่าเป็นไงผัดจังโก้นะเป็นเมนูขายดีกับแก้มอีกอันหนึ่งที่นี่ มาครับ เฮ้ยแต่กินมากินมาก็เริ่มหายโมโหนะ เพราะว่าจริงๆมีปัญหาเรื่องกะเพราเรื่องเดียว อร่อยจ้ะเนื้อเหนียวนิดนึงแต่อร่อย โดยรวมนะสำหรับผมนะ
เจ็ดเมนูเดี๋ยวโอเค
QC ผ่านเลยแหละ 90% แต่เมนูที่ไม่ผ่านคือเมนูที่เป็น signature ผมเฉยเลย ซึ่งก็พอเข้าใจได้เพราะว่าเด็กๆเนี่ยด้วยความเหนื่อยล้าบางทีไม่อยากให้คั่วไม่ได้ texture นั้นก็เข้าใจนะ แต่ว่ายังไงก็ต้องประชุม เดี๋ยวผมเรียกเด็กก่อน ผมจะทำให้ดูว่าเวลาผมคอมเมนต์เนี่ย ผมไม่คอมเมนต์ด้วยอารมณ์นะ ผมพูดเล่น ผมจะคอมเมนต์ด้วยเหตุและผลเสมอนะเดี๋ยวเรียกผู้จัดการกับ ตัวของ checker มากันนะ มาครับมาแล้วครับ อันนี้เป็นพี่เล็กผู้จัดการที่สาขานวลจันทร์นะครับ แล้วก็แก้ว แก้วนี้แค่เปรียบเสมือนว่าเป็นหัวหน้าครัวแล้วกันเพราะครัวผัดนะที่นู่นจะเป็นเยที่ผมไปด่าเยที่นู่นนะคล้ายกันเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวชมก่อนว่าอะไรรู้ไหมอร่อยหมดเลยนี่ที่ทำไม่รู้ว่าพี่มาถูกไหมพอพี่ให้แฮมมาสั่งให้อร่อยทุกอย่าง perfect หมดมี2อันที่พี่รู้สึกว่ามีปัญหาจริงๆเลยนะคือกะเพราเนี่ย texture เนี่ยเราลองดูนะ แย่ไหม ปกติเนี่ยใช่ปกติเนี่ยเวลาพี่คั่วเนี่ยเท่าที่พี่เคยเห็นใช่ไหม ทั้งในคลิปแล้วก็เรื่องจริงก็คือพี่จะให้คั่วให้แห้งหน่อยให้ texture มันกรอบนิดนึงทีเนี้ยเวลากินก็จะไม่แหยะปากรสชาติดีละรสชาติปกติ แอบหวานนิดนึงไม่รู้เพราะอะไรถ้าหวานนิดนึงแสดงว่าใส่เหล้าจีนเยอะเกินไปเพราะนั้นเนี่ยที่พี่มาพูดเนี่ยพี่ไม่ได้ว่านะเพราะเห็นทำงานเหนื่อยด้วยคนเยอะถูกไหมแต่ถามพี่นะบางทีลูกค้ารอนานไหม
ก็นาน
นั่งรอคิวนานไหม
นาน
2 ชั่วโมงใช่ไหมบางคนมาไกลมากเลยมาจากไม่รู้ทั่วสารทิศ10 20 30หรือเป็น100โลไม่รู้ตั้งใจมากินส่วนใหญ่เนี่ยผู้จัดการอันนี้ออกทุกโต๊ะไหม
เกือบทุกโต๊ะค่ะ
เกือบทุกโต๊ะแสดงว่าเขาตั้งใจมากินอันนี้ไหมได้ใช่ไหมแล้วก็อย่างอื่นด้วยแต่อันนี้ก็คือคาดหวังเพราะฉะนั้นลูกค้าคาดหวังเยอะเราก็ต้องไม่ทำร้ายลูกค้า เพราะฉะนั้นอันนี้พี่มาบอกเพื่อให้ติเพื่อก่อ ไม่ได้ติเพื่อจะเอาเป็นเอาตายรอบหน้าต้องไม่มีแบบนี้นะ
ค่ะ
ซึ่งรู้ไหมว่า2สาขาตายเมนูนี้เท่ากันเลย
เหมือนกันใช่
เพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งพี่เข้าใจว่ามันต้องใช้เวลาคั่วนานแต่ต้องคั่วให้พี่นิดนึงเพราะว่าทำให้พี่ก็เหมือนทำให้ลูกค้า ลูกค้าประทับใจก็กลับมากินซ้ำเราก็อยู่ได้ถูกปะพี่เล็กที่เรียกพี่เล็กมาด้วยเพราะว่าเวลาพี่เล็กเห็นหรือเด็กเสิร์ฟเห็นถ้าประมาณนี้ต้องตีกลับถูกใช่ไหมคือในครัวเนี่ยบางทีอ่ะหลุดบ้างต้องมีถูกปะถ้าเกิด front หรือว่าข้างหน้าช่วยกันดูก็คือเฮ้ยอันนี้ จำได้ว่าแบบนี้ไม่ได้จริง ตีกลับพอตีกลับลูกค้าก็ประทับใจแสดงว่าทางร้านเราเนี่ยไม่ได้ปล่อยปละละเลย กับ complain ที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วยนะครับผมส่วนไอ้นี้ปัญหาที่ไม่เคยแก้ได้แก้มา10 รอบแล้วคือหอมใหญ่ไอ้หอมเจียวเยอะไป
ไม่ใช่หอมเจียวเก่าที่ไปซื้อตลาดมันจะโผล่เข้ามา
เหรอ
ค่ะไม่ใช่ในแมคโครค่ะ
แมคโครไม่ดีใช่ไหมอ่ะก็คุยกัน
ไม่ค่อยดีค่ะที่ตลาดไม่ดี
แมคโครดีกว่า
ดีกว่าใช่ไหม
พอดีมาเหมาะค่ะยังไม่มา
อ่ะไม่เป็นไรไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีบอกว่าเยอะไป
ใส่เยอะไป
รสชาติดีมากถ้าให้ดีก็แยกเลยได้ไหมหรือยังไงไม่รู้แต่จริงๆลดปริมาณลงจบเหมือนกัน
โดน
จริงๆอันนี้เรามาเพื่ออะไรเพื่อ Complain อยู่นี้เยอะเหมือนกัน ถูกไหมทั้งสองสาขา อันนี้ก็มาตรวจสอบให้นะ ผู้จัดการรับรู้ หัวหน้าครัวรับรู้ทั้งสองสาขา ก็จะปรับปรุงให้ได้100%ที่สุด แต่ถามผมวันนี้อ่ะที่เนี่ยก็มาตรฐานดีกว่านะ ที่นู่นจะโดนสัก2เมนูใช่ไหม3 เมนู
อืมวันนี้ถือว่าน้อยนะ
ที่นี่โดนเมนูเดียวก็ถือว่าสมกับเป็นสาขาหลัก ก็คือสุดยอดมาก ขอให้คงมาตรฐานนี้ไว้โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เชิญเลยครับ เพราะว่ายุ่งอยู่นะ เดี๋ยวเรียกมาไม่นาน
ค่ะ
แต่รับรู้เรียบร้อย
ค่ะ
กระจายข่าวในครัวกับข้างหน้าด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ คือจริงๆ QC ที่อื่นเนี่ยก็จะประมาณนี้เหมือนกัน สิ่งสำคัญก็คือต้องห้ามรู้ ต้องห้ามให้เขารู้ว่าเรามา เพราะถ้าเขารู้ปุ๊บเนี่ยเขาจะโลกแล้ว เข้าใจใช่ไหม เขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดให้เรานะ
นี่ก็เนียนๆเข้าก่อนแล้วให้พิตตี้ไปอันนี้ให้แฮมแอบโทรให้
อันนี้ก็คือ ใช่ ก็จริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ผมมาขอบคุณทุก complain เลย complain เนี่ยคนไม่รู้ร้านอื่นชอบไม่ชอบนะ ผมแม่งโคตรรักเลยเพราะอะไรรู้ไหมมี complain ผมจะได้รู้ว่าตอนเนี้ยสาขาไหนบ้างที่ผมมีปัญหา ผมจะได้เข้าไปแก้ได้ทันควันนะ จริงๆก็ถ้าเกิดถูกลูกค้าเนี่ยได้รับประสบการณ์ณวันนั้นหรืออาหารที่ไม่ได้ดี100%เนี่ยสามารถ complain ไหมที่ช่องผมได้เลยนะ หรือว่าทุกช่องทางที่มาถึงผมมาทำได้เลยจะคอมเมนต์จะอะไรก็ได้
อืม
ผมน้อมรับคำ complain
เราจะได้แก้ปัญหานะเกิดเป็นปัญหา
จะได้แก้ปัญหา
ดี
นะครับผมถ้าเกิดสมมติผ่านมาแล้วหมายถึงว่าผ่านมานานแล้ว ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆต่อให้ผมวาง SOP นะหรือ Standard Operation หรือว่า Recipe ไว้แค่ไหนนะ อาหารพวกนี้ยังต้องใช้ chef skill หรือว่า human อยู่ มันก็ต้องมีคลาดเคลื่อนเป็นเรื่องปกติ
มีคอมเมนต์เข้ามาครับบอกว่าหมดแก้วเป็นการขออภัยครับ
ครับ บาย
คอมเมนต์ขึ้นมา
ได้สิ
คอมเมนต์ขึ้นจากไหนวะ
คอมเมนต์ที่จากไหนมึงถ่ายกูสองคนด้วยเหรอวะ <laughs> โอเคครับ อย่าแผ่วอย่าแผ่ววันนี้ก็ขอน้อมรับคำติชม complain ทุกเรื่องนะครับผมแล้วก็มาแก้ไขปัญหาให้เรียบร้อยทั้งสองสาขานะครับผม อย่าแผ่ว ไปหาตัวคนชงมาก่อน เข้มมาก <laughs> โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ คอมเมนต์ใต้นี้เลยก็ได้นะ สมมติคนที่ไปเจอประสบการณ์ไม่ดีมานะ
อืมอืม
ก็ขอโทษด้วยจริงๆ แต่พยายามที่สุดแล้วครับ